Oh, today stay strong. ก็ขอเจริญพรทุกๆท่าน พบกันในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส หกโมงห้าสิบนาทีนะราวๆนี้ทุกๆวัน วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสอีกวันหนึ่ง ซึ่งเราจะได้มาปรารภความเพียร ปกติวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันพักผ่อน ก็เป็นวันที่ทุกท่านอยากจะสบายๆ แต่ก็ถ้าใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาในรายการพระไตรปิฎกยามเช้าอยู่เป็นประจำ ก็จะรู้ว่ากิจวัตรกิจกรรมของเราก็ยังคงเป็นปกติเหมือนเดิมก็คือช่วงเวลา หกโมงห้าสิบ เราก็จะนั่งสมาธิไปจนกระทั่งถึง เจ็ดโมงสิบห้านาที ด้วยใจที่สบาย ด้วยใจที่ผ่อนคลาย เมื่อเรามีที่นั่งนะฮะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งสบายๆ เข้าห้องน้ำห้องท่ายืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง พอให้ร่างกายได้สดชื่น ก่อนที่เราจะมานั่งมันจะเป็นอุปการะทำให้ใจของเรานั้นอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็ทำสมาธิเป็นสมาธิได้ง่ายให้ร่างกายได้ขยับยืดเส้นยืดสายสักเล็กน้อย จากนั้นเราค่อยๆหลับตา ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ สูดลมหายใจของเราให้ลึกที่สุด สักห้าครั้ง ให้ร่างกายของเราทุกส่วนนั้น ประหนึ่งว่าได้รับออกซิเจนแล้วก็ไปขับเอาความรู้สึกเพลียรู้สึกงัวเงียง่วงเหงาหาวนอน ความรู้สึกตึงเครียดให้ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นมลายหายสูญไปในใจของเรานั้นมีแต่ความสดสดชื่นเบิกบาน เมื่อเราผ่อนคลายร่างกาย เรียบร้อยเราก็ตรวจตรา สภาวะของกายของเราตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้าลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองข้าง ไปจนกระทั่งถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ตลอดไปทั้งเนื้อทั้งตัวนะ หน้าอกหลัง หน้าท้อง ให้ทุกส่วนนั้นผ่อนคลาย จากนั้นเราก็ย้อนกลับมา เอาใจเข้ากลับมาไว้ในตัว โดยการสังเกตลมหายใจเข้าออก เมื่อเรารู้สึกที่ปลายจมูก รู้สึกที่ปากช่องจมูก เอาใจความรู้สึกของเรามาอยู่ที่นี่ แล้วก็สังเกตความเคลื่อนไหว ของลมหายใจ ที่ไหลเข้ามาผ่านหลอดลม เข้าไปสู่ปอด แล้วก็เข้าไปถึงกลางกาย กลางท้อง ลมหายใจที่เข้าออกอย่างสบาย ด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลาย ชีวิตของคนเรานั้นสั้นนะ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน หลับหลับตื่นตื่นก็ ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้ว จะต้องเริ่มอาทิตย์ใหม่ กาลเวลาที่ผ่านไปได้กลืนกิน สรรพสัตว์สรรพชีวิตทั้งหลาย หมายถึง เวลาชีวิตของเราที่ถูกกลืนกินไปทีละนิดทีละนิด ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ตัว เรายังมีความเพลิดเพลิน ยังมีหลายช่วงเวลาที่เราปล่อยใจไปกับเรื่องไร้สาระ แต่เราเราไม่ค่อยได้ให้เวลา กับเรื่องที่จะมาโฟกัสที่ตัวเรา มาโฟกัสที่ใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะย้อนกลับ เอาใจมาไว้ภายในตัว จากนั้นเราก็ทำใจเรานิ่งๆ ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้ง เรื่องราวอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาใจมาหยุดนิ่งแล้ว อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เราจะเอาใจหยุดนิ่งเฉย ถ้าการเสพ รับประทานอาหารเนี่ยมันมีผลต่อร่างกาย การที่เราไปเสพเรื่องราวต่างๆมันก็มีผลต่อจิตใจ มีผลทั้งนั้น จะมากจะน้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาใจของเรา สลัดทิ้งความกังวล ให้ใจของเรานั้นเป็นอิสระ ผ่อนคลาย ไม่ไปบีบไปเกร็งไปกด ประสาทความรู้สึกอะไรต่างๆ แค่นิ่งๆอยู่กับความว่างในกลางตัว อยู่ในความสบาย อยู่ในอิริยาบถที่สบาย ให้ทุกเวลา ให้ทุกอารมณ์ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ใช้ระบบของใจเนี่ยสัมผัส อย่าเพิ่งไปใช้ระบบความคิดอะไรใดๆทั้งสิ้น อย่าไปบีบไปเกร็ง ไปพยายาม แต่ให้ใช้ความรู้สึกสำนึกลึกๆ เป็นสำนึกที่เบาสบาย เป็นพื้น แล้วก็มีพลังแห่งสติ เป็นความต่อเนื่อง คือเอาสบายเนี่ยเป็นพื้นให้หนักแน่น แต่ให้ดำเนินไปด้วยสติ เป็นความระลึกเบาๆ ที่คงอยู่ กับความนิ่ง เป็นความระลึกที่เบาๆ ซึ่งคงอยู่กับความนิ่ง ความสบาย เป็นความสบายที่ไร้น้ำหนัก ความสบายที่ฟ่องเบา ละเอียดอ่อน ให้เหมือนกับเรานั้นมีอยู่จิตเดียว เป็นคนที่อยู่เป็นโดยปราศจาก เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ปราศจากตัวตนเราเขาความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้น มีแค่ตัวกับใจ เราจะเอาใจไว้ตรงไหน ก็เอาไว้ตรงนั้น อยู่กับความว่างความสบายที่มันเกิด อยู่อย่างมั่นคงสงบนิ่งเรื่อยไป จริงๆแล้วแค่เฉยๆเนี่ย ไม่ต้องไปแสวงหาความสบายที่ไหน แค่ทำใจนิ่งๆอย่างถูกส่วน เดี๋ยวความสบายมันก็มาติดเอง แล้วก็ไม่นึกถึงเวลาว่ามันจะผ่านไปอะไรยังไง ให้อยู่กับสภาวะ ปัจจุบัน อยู่ในสภาวะเรียลไทม์ อยู่อย่างนี้ ใจเย็นๆ เหมือนวันอาทิตย์เรามานั่งพักผ่อน พักผ่อนอย่างแท้จริง พักผ่อนอยู่กับความว่าง เมื่อเราพักผ่อนอยู่กับความว่าง เป็นความว่างที่อยู่ในกลางความสบาย นุ่มนวลอ่อนจางบางเบา ละเอียดอ่อน พักใจเราลึกๆด้วยความรู้สึกมั่นคงมั่นใจ ว่าเราความรู้สึกมาพักไว้ตรงนี้ และเรามั่นใจในความเป็นตัวของตนเอง มั่นใจในสติ แล้วก็ไม่มีความรู้สึกจะไปแสวงหา ที่จะไปพักผ่อนที่ไหนนะ เราจะเอาใจมาพัก แล้วก็ทำใจเราให้ผ่อนคลาย เราจะพักผ่อนใจอย่างแท้จริง ทำใจนิ่งๆเงียบๆกันสักครู่หนึ่งนะ ให้ระบบสัมผัสของใจของเรานั้น ขยับใจของเรามาพักไว้ที่กลาง วางไว้ภายในตัว ด้วยความมั่นใจไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลอะไร เหมือนกับเราเปิดห้องแอร์แล้วก็นั่งเล่นๆนั่งหลับตานิ่งๆ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่าแอร์มันจะเย็นเมื่อไหร่ ใครจะเข้ามาในห้อง แล้วก็ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ ไม่ต้องไปให้ค่า ความฟุ้งซ่านที่มันผ่านเข้ามา บอกตัวเองแต่เพียงแค่ว่าเราอยากจะพักผ่อน และเดี๋ยวระบบประสาททุกส่วนมันจะค่อยๆคลี่คลาย อารมณ์จะคล้ายๆกับ เรากำลังจะนอนหลับ พอเราปิดไฟ นอนบนเตียงเรียบร้อย หลับตา จากนั้นเราก็นิ่งๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ แค่ทำให้ความรู้สึกมันผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยให้หลับไปเอง ไอ้อารมณ์ที่ปล่อยให้หลับไปเองตรงนี้แหละ ถ้าเรามีสติอีกสักชั้นหนึ่ง คือปล่อยให้หลับไปด้วย แต่มีสติซ้อน ร่วมกันไปด้วย คือไม่ได้ปล่อยให้พลอยหลับ แต่ยังคงสติเอาไว้ ท่ามกลางความนุ่มนวล เบาสบาย แล้วก็ฝึกทำอย่างนี้แหละซ้ำๆ ฟุ้งซ่านเราก็เอาใหม่ ปรับเคลียร์ใจของเราใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ อย่างสบายสบาย ไม่ต้องไปรู้สึกเสียใจ ที่ต้องเริ่มต้นใหม่หลายๆครั้ง ฝึกใจของเราให้พร้อม ที่จะสละ สละความสุขเล็กๆน้อยๆ ความสงบเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในใจ แล้วเริ่มมันใหม่ เปิดเกมใหม่ นั่งสมาธิใหม่ ค่อยๆประคองใจของเราให้เป็นกลางๆ ให้ใจสถิตอยู่กับความว่าง อยู่นิ่งที่กลางท้อง แล้วค่อยๆประคับประคองใจไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับใจรอยสบายเป็นรอยยิ้ม เหมือนเรายิ้มอยู่ตลอดเวลา ยิ้มมาจากภายใน จากนี้ต่อไปเราจะได้ขยาย ความเมตตาปรารถนาดี แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ให้เราค่อยๆนึก ถึงคุณความดีที่เราได้ สั่งสมอบรมมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน คุณความดีบุญบารมีที่เคยสั่งสม อาจจะนึกถึงความดีที่เราทำไว้ ที่ปลื้มที่สุด ที่ดีใจที่สุด ให้ความปลื้มใจดีใจ เกี่ยวกับ คุณความดีที่เราเคยทำ ให้เป็นดำรงสติอยู่ในใจเนี่ย จากนั้นก็นึกอธิษฐาน ขอให้บุญบารมีกุศลที่เราทำไว้ จงมีเผื่อแผ่ไปแก่สรรพสัตว์สรรพสิ่ง ตั้งแต่ผู้ที่เราเคารพ ผู้ที่มีพระคุณ ตั้งแต่เกิดมาเลย พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทเพื่อน พ้อง ทีมงานบริษัทบริวาร คนรู้จัก แล้วเราก็จะแบ่งปันแบบไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ แม้กระทั่ง คู่กรรมคู่เวรที่เคยผูกเวรผูกกรรมกันมา เราก็จะขออโหสิกรรมแล้วก็ ขยาย สภาวะแห่งความปลื้มใจในบุญกุศล เมื่อเราอธิษฐานเสร็จก็ทำใจนิ่งๆ ท่ามกลางความรู้สึกปลื้มปิติในบุญกุศลที่เราได้ทำ ที่เราได้ทำทานรักษาศีล เจริญสมาธิ สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเจริญสุขสวัสดีวันอาทิตย์ ที่เก้ามกราคมในวันนี้ให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆคน